สวัสดีครับป้าป้าชื่ออะไรครับ
ป้าชื่อประชัดจ้ะ
ป้าชื่อประชัด
จ้ะ
ประชัด ประชัดหันหน้ามาหาผมนี่ครับแดด <laughs> ประชัดเป็นคนก็เดินหน้านี่ครับแดดไหม
<laughs>
ประชัดเป็นคนก็ไหนครับ
เป็นคนด่านติงจ้ะ
ด่านติง
จ้ะ
สถานการณ์น้ำที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับเราให้ฟังจังหน่อยครับ
สถานการณ์น้ำที่ผ่านมาก็ท่วมมากเลยจ้ะ
ของบ้านป้าถึงไหนครับ
ของบ้านป้าก็
ทำมือดูทำมือดู ถึงไหนตรงไหนไม่ทำมือถึงสูงขนาดไหนสูง
<laughs> โอ้สูงขนาดนี้ค่ะ
ขนาดนี้เนาะ
จ้ะ
เลยพวกเขามาเกือบถึงเอวเนาะ
จ้ะเรือเขามานี่จ้ะ
ทีนี้เป็นอยู่จักวันครับป้า
โอ้มันก็อยู่หลายวันอยู่จ้ะเป็น6-7 วัน เออเดี๋ยวก็นาง
6-7 วันเนี่ย
จ้ะ
แต่นี่เขาออกได้ไหมยังไง
เขาก็ออกได้แต่รถมันจะเกี่ยวให้ไม่ได้น้ำมันมากจ้ะ ต้องใช้คนเกี่ยวมันต้องเสียค่าพลังงาน
แต่นี่เขาเองเสียไหม
ก็เสียบ้างก็มีจ้ะ
แต่ได้ก็มีเนาะ
จ้ะส่วนได้ก็มีส่วนเสียก็มีจ้ะ
มีหน่วยงานไหนมาช่วยเองนะครับป้า
มีหลายหน่วยงานอยู่จ้ะ
เนาะเขาก็
จ้ะมาดูแลหลายหน่วยงานอยู่จ้ะ
ตั้ง หลายๆอย่างมาช่วยเหลือเนาะ
จ้ะ
ทีนี้ห้องน้ำห้องท่าเราใช้ไม่ได้หรือมั้งเนาะ
จ้ะใช้ไม่ได้
ตอนนี้เราออกมาอยู่กันไหนพักกันไหนนะครับป้า
ก็อยู่วัดจ้ะ
อยู่วัดเนี่ย
จ้ะ
อ๋ออยู่วัดหลายเจ้าไหมหลาย
หลายอยู่หลาย
ปัจจุบันยังอยู่ไหม
อยู่เอ้ยเพิ่งกลับจ้ะเพราะว่าก็วัดเขามีงานเขาเลยกลับ
อ๋อ
จ้ะ
วัดยังมีงานตอนนี้
จ้ะ
ก็ แล้วบ้านที่ยังน้ำไม่ลดก็ยังอยู่วัดอยู่ไหม
ก็ยังอยู่จ้ะ จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ให้กำลังใจด้วยป้าเด้อ
จ้ะ
ป้าถ้าเกิดน้ำมาอีกทำไง
น้ำตก <laughs> ถ้ามาอีกก็อาศัยวัดอยู่จ้ะ <laughs> วัดด่านติงจ้ะ
วัดไหนเนาะวั ดด่านติงเนาะ
จ้ะ
ครับคุณป้าชื่ออะไรอีกทีนะครับ
จ้ะ ชื่อประชัดจ้ะ
ป้าชัดนามสกุลอะไรครับ
จ้ะ ดอกจันกลาง
ดอกจันกลางบ้านด่านติงเนาะก็
จ้ะ จ้ะ
ผู้ประสบภัยของ โนนสูงคนหนึ่งเนาะ
จ้ะคนโนนสูง
คนนั้นก็ให้กำลังใจวันนี้ก็มารับถุงพระราชทาน
จ้ะ จ้า
จากมูลที่เพื่อนพึ่งพายามยากเนาะก็ตำบลอะไรเนี่ย
จ้าจ้า ตำบลจันอัดจ้ะ
อบต.จันอัดเนาะโอเคครับขอให้ป้า
จ้าอบตจันอัดจ้า
ผ่านภัยผ่านไปจากอุทกภัยโดยดีนะครับขอบคุณป้าครับป้าชัดสวัสดีครับ
<laughs> จ้า จ้าขอบคุณค่ะ